ชีวิตของนักเศรษฐศาสตร์ที่อาจารย์ได้มาทำเนี่ยมันใช่อย่างที่อยากเป็นไหมครับ
ใช่และไม่ใช่ ใช่ก็คือได้ทำงานเยอะจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่ก็คือว่าตั้งแต่ผมเข้ามาที่ภัทรตอนปี 1994 เนี่ยตลาดหุ้นลงตลอดเลย จนกระทั่งถึงต้มยำกุ้ง
ครับ
ลงต่อเนื่องกัน 4 ปีเต็มเลยใช่ไหมครับ ถ้านึกว่าตัวเองจะออกจากการทูตซึ่งเรานึกว่ามันจะถูก disrupt นี่นะ มาเจอต้มยำกุ้งนี่หนักกว่าเยอะ คือบอกเลยว่าคาดการผิด
เพราะว่าตอนที่ก่อนต้มยำกุ้งเนี่ยบริษัทไฟแนนซ์ทั้งหลายแหล่เนี่ยโบนัสกัน40เดือน
ถูกต้อง
แต่ยุคอาจารย์เป็นยังไงครับ
ยุคผมมันลงตลอดนะ
<laughs>
<laughs> เราได้หุ้นจากภัทรเนี่ยยังเป็นวอลเปเปอร์อยู่เลย มันไม่มีค่า เพราะตอนนั้นภัทรพอเจอต้มยำกุ้ง
ครับ
บริษัทภัทรก็ต้องแตก บอกเลยว่าเป็นการตัดสินใจมองอนาคตที่ผิด ผิดเลย ผิดแบบสุดๆนะ เพื่อนผมอยู่ที่กระทรวงต่างประเทศเขาสบายกันทุกคน ผมมาเจอวิกฤตต้มยำกุ้ง ซึ่งเป็นวิกฤตที่ใหญ่ที่สุดของเศรษฐกิจไทยเท่าที่เราจำความได้เลยครับ
อืม
ครับ